สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้เรามาพูดคุยในระเบียบกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของการขุดดินและถมดินกันต่อนะครับ ในคลิปนี้เป็นเรื่องของการแจ้งคำสั่งเจ้าพนักงานท้องถิ่นตามกฎหมายว่าด้วยการขุดดินและถมดินนะครับ เรามาดูกันว่ามีวิธีการแจ้งคำสั่งอย่างไรนะครับ การแจ้งหรือการ ส่งคำสั่งของเจ้าพนักงานท้องถิ่น ตามพระราชบัญญัติการขุดดินและถมดิน พุทธศักราช 2543 นี้เนี่ยให้ทำเป็นหนังสือส่งทางไปรษณีย์ลงทะเบียนตอบรับให้ผู้แจ้ง ผู้ขุดดิน ผู้ถมดิน เจ้าของที่ดิน หรือตัวแทนแล้วแต่กรณี ณภูมิลำเนาของผู้นั้น หรือจะทำเป็นหนังสือและให้บุคคลดังกล่าวลงลายมือชื่อรับแทนการส่งทางไปรษณีย์ก็ได้นะครับ กรณีที่ไม่อาจดำเนินการส่งหนังสือทางไปรษณีย์ลงทะเบียนตอบรับได้ ให้ปิดประกาศสำเนาหนังสือแจ้งหรือคำสั่ง ไว้ในที่เปิดเผยและเห็นได้ง่าย ณบริเวณที่มีการขุดดินหรือถมดิน และให้ถือว่าผู้แจ้ง ผู้ขุดดิน ผู้ถมดิน เจ้าของที่ดินหรือตัวแทนได้รับทราบคำสั่งนั้น เมื่อพ้นกำหนด 7 วัน นับแต่วันที่มีการปิดประกาศดังกล่าวนะครับ การปิดคำสั่งต้องมีพยานในการปิดคำสั่ง เนื่องจากคำสั่งเจ้าพนักงานท้องถิ่นเป็นคำสั่งทางปกครอง ดังนั้นจึงต้องปฏิบัติตามกฎกระทรวงฉบับที่ 11 พุทธศักราช 2542 ออกตามความในพระราชบัญญัติ วิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง พุทธศักราช 2539 กล่าวคือเมื่อดำเนินการปิดประกาศคำสั่ง จะต้องมีเจ้าพนักงานตามกฎกระทรวงฉบับที่ 11 เป็นพยานในการปิดหนังสือเพื่อแจ้งคำสั่งทางปกครอง ก็ได้แก่ 1 เจ้าพนักงานตำรวจ 2 ข้าราชการส่วนกลาง 3 เจ้าพนักงานท้องถิ่น หน้าที่รับผิดชอบในเขตพื้นที่ เช่น กำนัน สารวัตรกำนัน แพทย์ประจำตำบล ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ข้าราชการส่วนท้องถิ่นหรือพนักงานส่วนท้องถิ่น ข้าราชการประจำอำเภอหรือจังหวัดนะครับ ดังนั้นพยานในการปิดคำสั่งเจ้าพนักงานท้องถิ่นต้องเป็น ข้าราชการพนักงาน เป็นตำรวจ เป็นข้าราชการส่วนท้องถิ่น หรือเป็นพนักงานเทศบาลก็ได้นะครับ นี่ก็คือในเรื่องของการแจ้งคำสั่งของเจ้าพนักงานท้องถิ่นตามกฎหมายว่าด้วยการขุดดินและการถมดินนั่นเองนะครับ